ไว้ก่อนหลังมือ
พี่เกดหยิบวะ หก
เริ่มก่อนเลยก็ได้นะให้ตา
ล่วงไปซะ
ครับ
แบบนึง ตัดเซตก่อนเดี๋ยวคอมโบไม่ติด
โจกินหนึ่งเกสองไม่ขึ้นก็ไม่ติดแล้วไงครับ
เออ จะไม่ขึ้นได้ยังไงใช่ปะ
ก็ไม่ขึ้นไปสิวะ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นก็ลงลงลงขุมนรกอ่ะ
โหมือ
โหเชีย
เปลี่ยนสามมา
มือมันไม่แย่แต่มือมันไม่ดีอ่ะเอาไงดีวะ คีบแล้วกันลองดู เปลี่ยนสองใบ เกมยาก เกมยาก
เกมยากก็จบโอเวอร์หรอครับ
เออ ทำไมแม่นนะ แต่ว่า โอเค
เชิญ ครับ
Stand up the Vanguard เป็นจั่วครับ ถึง
เฮ้ย จั่วขึ้นด้วยอ่ะ
สกิล Search Revolt ขึ้นมือ ไหนวะ
เซตหายเหรอครับ
เซตย่อ นี่นี่นี่อยู่ท้ายเด็กเลย รอด
อยากให้เซตมันอยู่ใน damage จังเลยอะครับ
แย่หน่อยนะ
แต่ว่าถ้าผมเริ่ม อ๋อ ถ้าผมเริ่มหลังหายแล้ว
เอามือหนึ่งใบเข้า ผ่านเลย
ไม่ต้องเชิญจั่วครับ ทิ้งครับ
อืม
ไป เริ่มหลังตัวนี้ ตีเลยครับแปดพัน
อุ้ย เบอร์รี่การ์ดดีวะโนการ์ดแล้วกัน
ไลท์ครับ
ได้ไหมเช็ค อยู่ก็เล่นจั่ว ทิ้งมือหนึ่งใบ ไหล สกิลเกณฑ์หนึ่งสบาท เปิดสาม ล่วงไปซะ
คอจากเด็กได้นะครับ
อ่าลงจากเด็กแล้วแวนชื่อยูท เสิร์ช กัสขึ้นมือ
เดี๋ยวการดไงเลยเดี๋ยว
ครับ
เอาเลยครับ
เอากัดเสียบ
โอ้ย
คอฮะ สกิล ลงมาโซบัส
เฮ้ย ทำไม quest ติดง่ายจังอะครับ
อยากรู้เหมือนกัน เอาเทมเพส เข้าโซ หันวะ
นี่มันมือในฝันชัดๆนี่ครับ
ใช่เลย ใช่ใช่อย่างนั้นเลย บาเทียนเป็นเด็กไม่มียิง เราคอ
โอ้ย
เอาไลท์เด็กสองใบครับกับ เปิดห้า
เปลี่ยนศูนย์ห้าใบ
ไม่ขอ
เอ้ย
มันคอเกตไม่เกินแวนใช่
ใช่ครับ
ไม่น่าเลยว่ะ พลาดพลาดพลาด
ใช้ดีๆไม่ชอบ
เออได้ดีๆไม่ชอบ ตลก ขออนุญาตตอบบูท
โอ้ยไอไอ
แปดพัน
กากา
ล่วงไปซะ
โซกาครับ กินได้
ล่วงไปซะ มาแล้วออเดนวะ
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ อาทิ้งออเดย์ครับทิ้งออเดย์
ใครคิงออเดนวะ
โอครับ ออเดนปิโต้
เออให้มันได้อย่างนี้ ดีใครดีใคร
กักไปมันก็ไม่ได้อะไรเพราะมันใช้เคาน์เตอร์บาร์เดียว
ใช่แล้ว
ตีแวนเลยครับ
โนกาครับ
สี่เก้า
เชียร์ขอคีดิ
ผ่านเลย
สแตนแอนด์รอ
ดูตรงมันจะห้าแดมมาครับ
ทิ้ง ไลท์เป็นยูสเดี๋ยว ผิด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 
คุณไม่ต้องใช้เทคไลท์ไลน์ก็ได้ครับ
ทิ้ง ไลท์เป็นยูสเบิร์ก ความหนึ่งครับเก็บเกียรสองต่ำกว่าขึ้นเลย ผมว่าผมไม่โลภอ่ะผมไปแค่นี้แหละ
ไม่ลงผมจะตายหาแล้วครับ
อ่าบูทบวกสองพันนะ ในเทิร์นบวกสองพัน
โนกาครับ
ทวินได้ฟอเช็ค โอบ้า
โอ้ โอ้
โอ้ no บวกไอ้แมวจัวหนึ่ง
โอ้
ในที่สองครับ Critical Trigger บวกแมวบวกแมว
คุณมีโอเวอร์ผมก็มีโอเวอร์เหมือนกัน
จริงว่าจริงว่าบวกหมื่นไม่เป็นเดียวนะ จริงเหรอวะ อ่าบวกแวนดีกว่าบวกแวนสองหนึ่งโอเค Revo Dress อ่าความหนึ่ง ไม่เตะ <laughs> ปัดแถวหน้าหมื่นห้า
ไม่เตะหน่อยเหรอครับ
เออ อ่ามีเซส มีกัสแล้วมีเทมเปสมีครบเลย ได้บวกได แล้วก็เข้าโซบวกได เป็นทวินไดธรรมดา
อืม
สองหมื่นแปดสองดาเมจ
สองทิกเกอร์ครับ
ทวินได first check ครับ second check ไม่มีละ อ่าอันนี้ตอน Revo Des มาได้บวกห้าพันเนาะ สิบแปดสาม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 บวกสิบห้า หนึ่งร้อยล้าน สแตนหนึ่งร้อยล้าน
ตายครับ ไม่อยากจะ
ล่วงไปซะ
เอาอะไรไปกันครับ
ก็โหดเกิน
ไม่อยากจะด่าในคลิปไอ้สัส คนดูแม่งคงเห็นในใจแล้วแบบไม่ต้องบาเต้พยายามก็ได้
ล่วงจริง
แล้วไงพอ
พอแล้วเอาแค่นี้เหรอ
ไม่รู้ถาม
อีกเกมอีกเกม
ให้กูได้เริ่มให้กูเริ่มก่อนป่ะ
ได้ได้หมดอะ ล่วงไปซะ
แต่เขาก็ยังได้เหมือนเดิมอะครับผมก็ล่วงเหมือนเดิม
ตะโกนอัดใหม่ไม่ดีเลย
ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ที่สามเลยอะครับ
จอดสนิท
ขับไหมครับ
เอาเลยเอาเลยเลย โอ้โน เปลี่ยน
เดี๋ยวหนึ่งใบใช่ไหม
เปลี่ยนสี่ใบ
มือไม่ดีเลยครับ
สงสัยตานี้จะไม่สงสัยตานี้จะไม่ล่วง เหรอ
เริ่มก่อนครับ ทิ้ง ผ่านเลย
เป็นจั่ว ใช่ครับ
ทำไมคุณจั่วเองนางฟ้านี่ขึ้นทุกเกมเลยอะครับ
โหด บอกเลย
โอ้
ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ ใส่ไหม
เอาเลยครับ
เอาเข้าโซนแล้วก็ตัวเริ่มเริ่มหลังตัวหนึ่ง ตีครับ
โนกาครับ
ไม่เดียว
ก็เทิร์นจั่ว ทิ้งทั้งคู่ไลท์ ไม่โชว์ครับ
เฮ้ยแปลกๆโนกา เนี่ยนะ
ผ่านครับ
ไปเล่นป๊อปผม จริง ไรโด สกิลฮะ โซบานนะ เปิดสามข้อ
คอไหมคอไหมครับ
เกมนี้แหละ เกมนี้แหละที่มันจะไม่รอด ขึ้นมา
เฮ้ยอย่างไรก็ยังได้นี่ครับ
จริง แปลกๆว่ะ ตี
โนกา
ไม่มี เอา เอา
ไม่
เอา
เราเธอจัว
เกมนี้ก็หักเกิน
โอ้ my god เล่นไงล่ะเนี่ย
ไป
ไหลครับ
อ่ะ
โชว์เลยครับโชว์เลย
อ่ะ สงสัยเกมนี้แม่งได้เล่นเทมเพลตแน่เลยวะ
ยี่สิบสามครับ
โอ้ยนี่มันยี่สิบแปดเนาะ อ่ะกาด
สิบสามเท่านั้นนะครับ
สองใบ
คีพาวครับ จับลุกครับ
อืม
สามแปดตีก่อนครับสองคี
กาด
เอ้ยโอเวอร์คุณก็ไปแล้วเหมือนกันนี่ครับยี่สิบแปดผ่านเลย
แย่ละ สงสัยจะไม่ติด <laughs> จริงจริง ซี บี หนึ่ง เก็บขึ้นมือ อืมสกิลแวน
เชิญครับ
ทิ้งหนึ่ง เออ
เฮ้ยยังขาดอีกหนึ่งใบเหรอครับ
สกิลครับ สวัสด เสิร์ชกอง เอา กัสเข้าโซ่
นั่นไหนเทมเปสครับ
แชมเปญอยู่บนมือ โอเคโอเคโอเคอย่างอย่างแย่คือตาหน้าก็ติดใช่ไหม แต่ว่า
แต่เทมเปสติดไปคุณก็ไม่ได้เตะผมอยู่ดีอะครับ
จริงเพราะฉะนั้นมันก็
แต่แต่ถ้าคุณไม่เตะคุณจะไม่ได้บวกพลังนะครับ
มันก็ต้องลุยเลย มันก็ต้องลุยเลย เอ่อเอานี่สองใบ กับไรเด็ก เปิดห้า
คอนะครับคอ คุณไม่สามารถเอาขึ้นมือได้
ไม่เจอ มันไม่เจอได้ไงวะ
ถ้าจะพูดมันก็ไม่ควรจะเจอบ่อยๆนะครับ
บ้ากันนะ กันไหม
เอาเลยครับ
แย่แล้ววะ
เฮ้ย ถ้าคุณไม่ครบถ้าคุณไม่ครบสามสี่คุณตัดพลังไม่ได้นี่ครับ
แย่แล้ววะ แย่แล้ววะ ตี
โนการเลยครับ
สองพัน จือไหนไปเช็ค เซคันเช็คคิริคอล คีแวน พลัง เหมือนมันนี่
ดาเมจเช็คครับคีแวนครับ
ไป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 โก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  เทมเปสโต อ่าอันนี้เข้าส่ง บวกใจ เทมเปสซีบีหนึ่ง ตัดชนะห้าพันโชว์สองใบ เอ้า ช้าไปหน่อย อันนี้เป็นสิบสามตัวนี้เห็นรีโวมาบวกห้าพัน ทีเดียว
ผมยืนสิบแปดครับ
Holy shit สิบแปด
มิดครับมิดปะวะ อ่ายืนยี่สิบสามอ่ามิดแล้วครับ
แย่ละ อ่าสามสิบสามสิบตีแวนครับ
หมื่นห้าครับ
ผ่านแล้ว
เข้า turn จั่วครับ Persona ride จั่วหนึ่ง คอครับ
เราต้องโชว์ Paddle Pop ของเราอ่ะ
คว่ำสอง soul blast หนึ่ง
อืม
คอเกรดสามหนึ่งใบครับ
เพอใช่ไหม
เพอครับเพอ จั่วสอง คอครับ น่าจะแค่นี้แหละครับสามสิบสาม Vanguard ครับ
พูดเป็นเล่น เอาละ
Vanguard โจมตีครับ ยี่สิบสาม สามสิบสาม สามสิบแปดครับ นกฮูกบวก ห้าพันตอน turn ที่ลงนะครับ
อืมเอาเลยเอาเลยเลย
ไปเช็ค นกฮูกดันเช็คฮิลทิกเกอร์
โอ้ยมันหิว
บวกพลังให้ฝั่งนี้ครับ
เอาอีกแล้ว
คุณผมมี
นั่นแม่
ผมมีความลับที่ไม่ได้บอกคุณอยู่อย่างหนึ่งนะครับ
อะไรไม่มีบัตรเทียน
โจมตีครับ บวกอีก พลังเป็นหมื่นสาม persona ยี่สิบสาม สามสาม สามแปด ห้าหนึ่งครับ
เฮ้ย แปลกๆว่ะ
โจมตีครับ สี่สิบแปดครับ
แปลกๆว่ะ แปลกๆครับ
ผ่านเลย
ทำไมชีวิตมันทรมานขนาดนี้ ไม่มี persona ไร
ว้าว
วาวซ่า
คุณใช้ดวงในตาที่แล้วหมดแล้วไงครับ
ขอ โซบลาส สบันนี่ ใช่ปะวะ ใช่ เสิร์ชเทมเปส อ้าว
อ้าว
หลักผิด
อ้าว
แต่เก็บหลุมได้ แล้วมีสามชื่อโซบาจั่ว ยี่สิบสาม
โนกาเลยครับ
ฟอน
Damage check ครับ ไม่มีอะไร
เรโวเดส มีเข้าโซ ซี บี ไป เอ่อบวกคลิบวกไดแล้วก็แถวหน้าปัดหมื่นห้า ตอกเลยยี่แปดสองดาเมจ
ยี่สิบแปด กาดแล้วก็ใช้แมวเป็นห้าสามมิดครับ
เอา โอ้
แล้วผมจะกาดมิดไปทำไมครับเนี่ย
โอ้ ไงดีวะ สตีเลียก็ใช่เรื่องอะนะ อ่ารีโวเดนมาบวกห้าพันด้วย สี่หมื่นห้าหมื่น
ฝั่งนั้นเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นเอ่อสี่หมื่นแปดขอเท่ากัน
ปล่อยก่อนออกแรกไม่มีอะไร
จอ
กาดครับใช้ห้าสาม
อะไร
ไฟนอลเทิร์น
จริงเหรอ น่าจริงอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ มือผมห่วยมากๆพอครับ
เอาไม่มีเพอร์ว่ะ
การ์ดเกรดสี่ครับหงายหนึ่ง
ไม่มีเพอร์แล้วมีไดป่ะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เชียร์ควยว่ะ
สามสิบสาม Vanguard ครับ
มันก็แรงอยู่นะ
ยี่สิบแปด Vanguard ครับ
ฮึม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน โอ้ my god ลูกมามันเท่าไหร่นะ
ลุกมายี่สิบแปดครับ
ไอ้นี่
ยี่สิบแปดเหมือนกัน
จริงเหรอวะ
ไหลเข้าเหรอครับ
ไหลเข้าสิครับ
ก็ตายไปสิครับ โอ้ยโอ้ย
โอ้โหไอ้เจ้ามันมีได้
แต่ผมมีบาสเทียน
Holy shit
ยี่สิบแปดครับได้ได้
ได้ได้ ก็ได้มา
ได้เข้า
เออ
ล่วงไปสะเอ้
เออยังไม่ล่วง
ย ยี่สิบแปดครับ ผ่านครับ
โหจะบ้าตาย
เขารอดไปได้ด้วย
นั่นจัว คราวนี้แหละเองตาเองล่วงละเพอร์โซนาไลท์ เออ
โอ้ยผมไปแล้วด้วย
เอาละ เอาละเอง เราไม่มีพวกนี้อยู่แล้วทิ้ง
ใส่ฮิวกันลุกด้วยอะครับ
ได้ใช้ไหมล่ะ พวกเวน
อ้าวคุณก็ได้ตัวตีเนี่ยครับ
สบาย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 เก็บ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 แล้วสบายจออ่าสับเด็กก่อนทำเป็นคนเด็ก
เอาเลยครับ
What คำถามคือมือกี่ใบ
หกใบครับ
หกใบเหรออันนี้คาไว้เป็นตัวบูทหมื่นอาจจะดีกว่ามันถอยต่อยเลยยี่สิบสาม
อุ้ยสามสามสี่แปดน่าจะมิดแล้วครับ
เออมีหนึ่งขีด
โอ้โห
ทางนี้เลย แล้วโดนพีจีป่ะ
ฮิวได้ก็ฮิวสิครับ
เออใช่เรโวล ซี บี หนึ่งเป็นปัดเพิ่มอีกหมื่นห้าแถวหน้ายิง
ไม่
แล้วก็มีขีดทะลวงสวรรค์มีหนึ่งใด
พีจีครับ
ต้องมีครีถึงการันตีวินเหรอวะไม่มีแล้ววะแล้วมีปะ
ไม่มีก็ล่วงไปซะ
เอ้าอ่ะแล้วผมทำไงอ่ะ
ผมเหลือมือใบเดียวอ่ะ
ตีมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะนะ
คิดว่าไงอะครับ
เก่งแล้วเองอ่ะไปเลย
รู้ไหมครับว่าผมถืออะไรไว้
คืออะไร
ออเดอร์
ใช่
เปิดเด็กครับ
ทำไมเกมนี้มันดูเศร้าๆวะ
เราต่างก็ที่โอเวอร์ทิกเกอร์ออกกันเร็วไงครับเลยไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรเท่าไหร่
เอาเลย
ยี่สิบแปด Vanguard ครับ
มันต้องตก trigger แล้วล่ะไม่งั้นมันไม่รอดแล้วล่ะ
เฮ้ยยี่สิบสาม Vanguard ครับ
สองได้
ไดทิกเกอร์ครับ โอ้ เบเกนโจ กิวบัสเตียนครับกับลุก
ทิ้งเหรอ
ถึงนี่ครับไดให้ดูขนาดนี้ครับ
ซี บี ป่ะ
ยี่แปดครับ
อ่าฮิวกันลุก ยี่แปดใช่ป่ะ
อืม
อ่าอันนี้ยี่สามฮิวกันลุกเป็นสี่แปด สองได้เข้าป่ะ
อืมสองไดตอนนี้
อ่ะกันนี้เลย
โคตรมิด
ใช่
โอ้ย โอ้โห
ล่วงแม่มึง
ผมเชื่อมั่นในสองฮิวของผมครับ
จริงเปล่า จั่ว เด็กจะหมดแล้ว ทำไมวะ ไปหาอะไรไหม ไม่ต้อง สิบสามครับขวนมัน
ไอ้เหี้ย โนกา
ล่วง ไม่ล่วงเหรอ
โอ้ย
เลโอเดรส ซีบี น้อง
แล้วผมจะรอดยังไงครับ
เหมือนห้าหกคีนะ ทะลวงสวรรค์ หนึ่งใด
พีจีครับ
อ่าคนนี้บอกห้าพันด้วย ฮึบ ยังไงต่อ อ่ามันยี่สิบสามสองไม่มันยี่สิบสามบวกหมื่นห้าสองข้าง สามสิบแปด
ผมได้เกรดสามสามไป
มันเป็นบาเทียนไม่ใช่เหรอบาเทียนมันต้องได้อย่างนั้นไม่ใช่เหรอครับ
แล้วดู trigger ในกองผม
<laughs> ทำไมมันยากลำบากกันแบบนี้วะ
ทำไมเขาโหดจังครับยูสเบิร์กเนี่ย
แพทเทิร์นป๊อป
Power Puff Girl
สาร เค บี เอ็กซ์
แค่แม่งเอาบาสเตียนมาฆ่าชัดไอ้สัส
โคตรทุเรศอะแต่ละเกม
ไดแบบโอ้ย